อสบายดีพี่น้องสบายดีนี่ยูทีทงหน้าจันแกเนาะแต่ว่าเฮาเห็นหน้าแล้วแล้วแต่ว่าตอนนี้จะเป็นสวนหลายกลัวนานสิมุนิสิพามาเบิงสวนอ่าเป็นสวนมักแตงของคุณภรรยาคุณปู่ก็ได้หับบากครับพ้นเลยได้นากได้กินแหละเดี๋ยวมักแตงเข้ามาเข้านี่เข้าปลูกแบบแบบอินซี่เนาะแบบบ่ได้ใสอน่ะารเคมีนะแต่ปุ๋ยห้องผอห้องพุ้นห้องกับบรด้ไซน์นะเา ได้ผสมดินเนาะเอาขี้แกบเอาฟุลเคาะเนาะข,ข,ขี้ไก่แล้วก็มีแกบเผาแน่เผาได้ผสมกันมามาเห็ดเป็นดินปลูกฟังเนาะแล้วก็มานะใส่เป็นเป็นสอบเนาะใส่ในสอบแบบนี้แล้วก็มาปลูกเห็ดขางเห็ดยังใส่เนาะตอนนี้อายุของนาหน,นี่ก็จะประมาณอยู่อ่าหนึ่งเดือนกับประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะหนึ่งเดือนกับประมาณอาทิตย์หนึ่ง แหละผลนเราปลูกเขาห้ากัดได้กินไปนําแน่แหละเนาะบางแตงกันหน่วยหน่วยงามเลยนะเนาะนี่สังเกตบังหน่วยบางใหญ่เลยเนาะหน่วยบางใหญ่เลยเนี่นี่กินได้เลยเนาะกินได้เลยเพราะว่าห้าวบอดี้ไซด์พูนเดียสิปิดกินให้แบบเห็นเห็นแบบจ้าๆเลยเนาะนี่เนาะอันน,น,นี้พิสูจน์ว่าห้าวบอดี้ไซดสารเคมีเนาะปิดออกมาเนี่ยกินได้เลย vạn vạn gì là chạy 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 ตวนนี้ก็ยังกําลังจอดอกเนี่ยค่ะไล่ยอยู่เนาะไล่ยอยู่เดี๋ยวฮบข้าบะเบิงลเนาะไล่ยอยู่ไล่ยอยอู่สังเกตนี่สังเกตบางนี้ไป ไม่มันอย่างเหี่ยวนี่มันน้ำมันบ่พอเนาะน้ำมันบ่พอนี่กับมาไงเนาะมาลายอันข้างนี่เฮ็ดไใบแต่ว่าจังมันจะขืนข้างหรือบ่อว่าพอีบ่วพ่อ่าไรนี่มันก็้นมันก็สิตายเนานะ ก็ต้องที่ปลูกใหม่เพราะว่าบักแตงนี่มันจะเป็นเผือดได้อยู่สันเนาะหวานหวานหวานได้อยู่นอกจากมักแตงแล้วก็ใช่ไหมมักทัวเนาะมักทัวอ่าอันนี้เป็นมักทัวผู้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมักทัวมักทัวแยงเนาะ ตันวนเงี้ยนี่กกำลังสีกำลังสีเท่าขึ้นเท่าขึ้นขังีมเห็นเป็นแบบต้นคิดสมา <c oughs> สมาตรไวเงี้ยเอาคิดสมมาตรคือสิริกินอยู่นี่ก็แมนเนาะนี่ก็แมนนี่ก็เป็นหมกถั่วคือกันหมกตัวเงี้ยเอาะคิปมัอนี่กง้ยเอาแบบสันๆกันมาละกินหมออกแตงคนทดสอบให้เบิรงว่า มักแ้งเขาปลอดสันผิดแท้ๆเนาะปิดจากตนกินได้เลยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้กาสั้นๆเนาะขอขอบใจสำหรับการติดตามส่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้จันแกะและการทีมงานแน่เนาะในการฮหดคลิปต่อๆไปเดี๋ยวถ้าว่ามักแ้งมันขึ้นข้างอ,อ่ขึ้นข้างนี่ปกเป็นอุโมงค์มักแกงแล้วเขาจะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกบัดน,นึงว่ามันสีงามแซไรเนาะ อเอาคสำหรับมณีพบกันสำบบนีก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย